การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเมื่อเป็นทุกข์ต้องทำอย่างไร ในอดีตกาล ณ กรุงสาวัตถี มีหญิงสาวที่ยากจนคนหนึ่ง ชื่อกิสาโคตมี เมื่อนางได้สามี บิดาและญาติสามีก็ดูหมิ่นว่า เป็นลูกสาวของสกุลเข็ญใจ ต่อมา นางได้คลอดบุตรชายคนหนึ่ง จึงได้รับการยกย่องจากบิดามารดาและญาติสามี แต่ไม่นาน ลูกชายของนางก็ตายเสีย ขณะที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ นางจึงเป็นบ้าเพราะความเศร้าโศก อุ้มร่างลูกชายที่ตายไปแล้ว ตะเวนไปทั่วพระนคร ร้องขอ ยาสำหรับบุตรของตน ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งได้แนะนำว่า ให้นางเนี่ยไปขอยาจากพระศาสดา นางก็ไปขอ พอเจอกับพระศาสดา พระศาสดาจึงตรัสว่า จงนำเมล็ดผักกาดหยิบมือหนึ่ง มาจากเรือนที่ไม่เคยมีคนตาย นางได้ยินอย่างนั้น นางก็ดีใจมาก แล้วกลับเข้าพระนคร ไปที่เรือนหลังแรก ถามว่า ถ้าในเรือนนี้ไม่เคยมีใครตาย โปรดให้เมล็ดผักกาดแก่ข้าด้วยเถิด แต่แล้ว คำตอบที่นางได้ ใครเล่าจะสามารถนับคนที่ตายไปแล้วในเรือนหลังนี้ได้ นางเลยไปเรือนหลังอื่นแทนจนถึงเย็น นางก็ไม่ได้เมล็ดผักกาด สักครู่หนึ่ง นางจึงได้สติคิดว่า เราสำคัญว่าลูกชายของเรานั้นที่ตาย ก็ในบ้านทุกหลัง คนที่ตายมากกว่าคนเป็น คิดแล้วก็สลดใจ คลายความเศร้าโศกลง จากนั้น นางก็ออกจากนอกเมือง ทิ้งศพลูกชายไว้ที่ป่าช้าดิบ แล้วกล่าวด้วยว่า ความไม่เที่ยง มิได้เกิดกับชาวชนบท ชาวพระนคร หรือสกุลใดสกุลหนึ่งเท่านั้น หากเกิดกับชาวโลกทั้งหมด รวมทั้งเทวโลกด้วย แล้วนางก็กลับไปเฝ้าพระศาสดา พระองค์ตรัสถามว่า เธอได้เมล็ดผักกาดหยิบมือหนึ่งแล้วหรือ นางตอบปฏิเสธ พระศาสดาจึงตรัสว่า เธอเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นที่ตาย ความตายเป็นธรรมยั่งยืนสำหรับสัตว์ทั้งหลาย และพระองค์ตรัสว่า มฤตยูย่อมพาชนผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์เลี้ยง ผู้มีใจฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ดุจห้วงน้ำใหญ่พัดพา ชาวบ้านผู้มัวเมาหลับไหลไปฉะนั้น เมื่อจบพระดำรัส นางได้เป็นพระโสดาบัน ต่อมาก็บวชเป็นภิกษุณี ก่อนหน้านี้นางกิสาโคตมีถูกความโศกเศร้าครอบงำอย่างหนัก หากพระพุทธเจ้าตรัสบอกนางว่า ไม่มียารักษาบุตรของนางที่ตายแล้ว นางก็คงไม่เชื่อ พระองค์จึงตรัสให้นางไปหา เมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตาย เมื่อมีความหวังว่าจะได้ยามารักษาบุตร นางก็ดีใจ แต่เมื่อตระเวนไปตามบ้านต่างๆ จนได้รับทราบความเป็นจริงของชีวิต ก็สลดใจ และฉุกคิดว่า ทุกคนมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ใช่บุตรของตนเท่านั้นที่ตาย เมื่อคิดได้อย่างนั้น ย่อมคลายความเศร้าโศกลงได้โลกนี้เป็นโลกของความทุกข์ เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการแก่ การเจ็บ และการตาย สิ่งเหล่านี้เราพอใจกันหรือเปล่า แต่ว่าแม้เราจะไม่พอใจ ก็จำเป็นต้องเป็นไปอยู่นั่นเอง เพราะเมื่อมีการเกิด สิ่งเหล่านี้ก็ติดตามมา แล้วก็เป็นทุกข์ เพราะพยายามจะฝืน ธรรมดาของโลกเป็นเช่นนี้เอง สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงทุกอยู่ทุกขณะไม่มีอะไรจะอยู่คงที่ในสถานะเดิม สภาพเก่าสิ้นไป สภาพใหม่ก็มาแทน การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ทำให้เป็นทุกข์ และวิธีระงับความโศก พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนให้เราว่า พิจารณาเนืองๆไว้5ประการ 1. เราจะต้องแก่เป็นธรรมดา จะไม่แก่ไม่ได้ 2. เราจะต้องเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะไม่เจ็บไข้ไม่ได้ 3. เราจะต้องตายเป็นธรรมดา จะไม่ตายไม่ได้ 4. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น 5. เรามีกรรมเป็นของเฉพาะตน เมื่อทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม เราจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น ขออนุโมทนาบุญครับ